English for Students Book 3 Lesson 13 บทที่ 13 Lesson 13 บทที่ 13 Time เวลา Time เวลา Daily Time กิจวัตรประจำวัน Daily Time กิจวัตรประจำวัน Clock นาฬิกา Clock นาฬิกา Get up ตื่นนอน Get up ตื่นนอน Take a bath อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Take a bath อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Breakfast อาหารเช้า Breakfast อาหารเช้า Lunch อาหารเที่ยง Lunch อาหารเที่ยง Dinner อาหารเย็น Dinner อาหารเย็น Playground สนามเด็กเล่น Playground สนามเด็กเล่น Homework การบ้าน Homework การบ้าน Pet สัตว์เลี้ยง Pet สัตว์เลี้ยง